เฮ้ยแต่นี่มันต้องเป็นเด็กที่มันแบบต้องตั้งใจแกล้งใครปะหรือแบบบอมบอใครก็ได้เหรอ
ฮะ
บอมเหมือนกูคุยอีกอย่างนะมึงคุยอีกอย่าง
เท่าที่แบบตั้งวงกันมาพี่แม็กชอบเล่นแต่พี่แม็กอะ
กูไม่ค่อยเล่นไพ่กูไม่ค่อยเล่นเดี๋ยวตำรวจมามึงอย่าพูดว่ากูเล่น
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทะทะเทะซึกทัก
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีจ้าคุณครู
เย้
สวัสดีครับเด็กชายนางกรภูบาลชื่นครับ
ค่ะเด็กหญิงนันนิชาคำสำราญค่ะ
เด็กหญิงชลยาเตมิ่งมิตรค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
หอ
โรงเรียนหอเนาะโอเคหอแตก หอแต๋วแตกเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงเมธาวีเอกวิภพ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงโบกี้ไลออนค่ะจากโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะสโมกี้ค่ะมาจากโรงเรียนหญิงล้วน
แห่งหนึ่งเหรอไม่บอกชื่อโรงเรียนด้วยเหรอ
ที่พูดเยอะวันนี้รู้สึกว่าตัวแน่น
เล่นเองตั้งแต่เริ่มเลย
น้องใช้พลังงานเยอะมากไม่ได้
ถ้าถามว่าสมัยเรียนอะให้นิยามตัวเองคิดว่าตัวเราเองเป็นเด็กประเภทไหน
มีฉายาด้วยพี่ใบ
หรอ
เขาฉายาคือมอสปอมอ
คืออะไรคือมอสปอมอ
มอสปากหมา
จริงเหรอ
ขนาดเสื้อรุ่นตอนม.6 เขายังเขียนว่ามอสปอมอเลยอะตอนเด็กๆเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่พอโตขึ้นมาเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองเราเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยจริงๆ
แม่งเห่อหม่อยละกัน มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเห่ออะไรที่แบบว่าเป็นความร่านความแรดอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนช่วงเห่อเนาะ
เป็นสาวกากัน
เป็นเด็กกากัน
จะเรียนก็ไม่เรียนจะแรดก็ไม่แรดแล้วก็แบบชอบอ่อยผู้ชายด้วยแรดเขาเรียกว่าแรดปะ
แรด
แรดกากันก็คือแรดแหละ
น่าจะเด็กแสบหน่อยแหละเป็นเด็กกิจกรรมด้วยคือครบรถอ่ะว่างั้นเถอะแต่ว่าเรื่องผู้ชายอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
ตอนนั้นยังไม่สวยหรือเปล่า
แรงนะแรงอยู่
นี่เป็นเด็กหลังห้องแต่ว่าก็แล้วแต่วิชาด้วยนะแต่ถ้าไม่จอยก็คือไม่เอาเลยอ่ะ
ตอนเรียนเหรอ
มีนมะมีนมะ
นิดนึง
มีความแบบเด็กแบบเป็นแบบ mean girl อยู่เหรอ
เด็กแก่แดดอ่ะ
โอเค challenge วันนี้เนาะก็คือให้แต่งตัวมาขนาดนี้เราจะให้มาทายวีรกรรมในวัยเรียนของคนในตู้ซ่อนหมีกัน
ต้องมีแต่แบบแซ่บๆทั้งนั้นแน่นอนเลยอ่ะ
หลายคนเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะแล้วหลายคนก็คือไม่เปลี่ยนเลย แต่ละคนส่งเรื่องมาให้พี่แล้วแล้วก็มีการคัดวีรกรรมของแต่ละคนมาอาจจะไม่ครบทั้งทีนะเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันก่อน สำหรับกติกาก็คือเราจะมีเรื่องราวที่เป็นวีรกรรมของแต่ละคนโดยพี่จะอ่านหัวข้อให้แล้วถ้าเกิดเราได้คำตอบก็คือสามารถแย่งกันกดได้เลยว่าเป็นเรื่องของใครคิดวิเคราะห์ก่อนได้ถ้าเรากดแล้วตอบชื่อใครไปแล้วอีกคนจะไม่มีสิทธิ์ตอบชื่อคนนั้นนะถ้าเป็นเรื่องของตัวเองสามารถสับขาหลอกได้ ถ้าสับขาให้เขาตอบผิดได้เราจะได้คะแนนและบางข้อบางเรื่องมีเจ้าของวีรกรรมมากกว่า1คน ถ้าเรื่องไหนที่มีมากกว่า1คนพี่จะบอกก็คือสามารถจะตอบชื่อคนใดคนหนึ่งก็ได้ ระหว่างที่เล่นพี่จะเล่นยาวไม่มีการเฉลยเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเฉลยก่อนมันจะเป็นการตัดช้อยส์ในข้ออื่นๆออกไป
ก็ดูจากการลงทุนของดีเนาะ จะไม่เอ็นดูกันเลยเหรอ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ค่ะทุกช่องทางที่เรามีทั้ง5สตรีมมิ่งเลย
ใช่ ถ้าครบ400,000 sub พี่บีจะเปลี่ยนเสื้อนักเรียนใหม่นะคะ
แท็กโทท้าเมอึกทักอึกอีกทักเอะ ตึงติงติงจะเทงทะจะเทงตึงจะเทงจะจะเทงจะจะเทง
ใครกันในทีมตู้ซ่อนหมีที่เคยติด0 8 วิชา ในเวลา 2 ปี และมักส่งกระดาษคำตอบเปล่าทุกครั้งที่เป็นข้อสอบอัตนัย
มีความเป็นหนูมาก แต่เกิดมาไม่เคยติดศูนย์ต้องยอมรับก่อน
เชิดเลยไงเชิดเลยไง
หรือเปล่าวะ แต่ไม่ถึง8ตัว
อุ้ย
อัตนัยก็คือข้อสอบอธิบาย
เขียนหรอ
ติดศูนย์แปดตัว
ต้องเป็นคนแบบไหนอ่ะ
คนตัวเองได้ไงวะ
ไม่เคยติดศูนย์
ดัดจริตปลอมอีกแล้วแล้วถ้าเป็นเธออะ
ศูนย์เลย
เฮ้ย8ตัวมันเยอะมากเลยนะ
มันแปดมันเยอะมาก
มันเยอะแบบ
ไม่ควรเรียนอะเปลืองค่าเทอมนะควรจะ
เราส่งกระดาษเปล่าด้วยนะ
โอ้ยมีคนนึงน่าสนใจมาก พี่ฮิม
อุ้ยพี่ฮิมด้วยนี่หว่า
ที่เขาเคยบอกว่าเขาไม่ตั้งใจเรียนเลย
ฮิมเป็นไปได้มาก
อ๋อ
ครับ
หนูมีคนหนึ่งในใจแล้ว มันเด้งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ
กับเจฟ
มันเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่
เอาตรงๆป้าถ้าดูจากลักษณะก็จะเป็นพี่เบนซ์
ทำไมเห็นเหมือนกัน
ก็เป็นเบน
พี่เบนเขาดูแบบไม่เอาไหน เลยนะ ยันตอนนี้ก็ยังไม่เอาไหนอยู่
อีเบนก็คือถอดหูฟังออกมาตบแล้ว
คือหลังกล้องกำหมัดแล้วนะ
ๆฮิมเหรอวะ
ขอวิเคราะห์ก่อน
แต่ฮิมมันเดาได้ง่ายไปหน่อยบ้างมันแบบมันออกตัวเป็นเด็กเกเรมาแต่ไหนแต่ไรเลยอ่ะ
ขอเดาขอเดา อีฮิมคิดว่าเป็นอีฮิมเลย เราเห็นจากแบบการเคยคุยกับมันมันชอบพูดแต่เรื่องเรียนมันแบบไม่ดีนักอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนเกเร
ชอบอะไรอย่างเงี้ยของมันน่ะ
เหลือใคร
เหลือพี่
กูไม่น่าส่งไปที่โกเลย
พี่หรือเปล่า
บ้า
พี่คิดว่าเป็นใคร
พี่บอกว่าอยู่อ่ะพี่เป็นคนพี่เป็นเด็ก
พี่บอกว่าอยู่อ่ะพี่เป็นคนพี่เป็นเด็ก
เรียน
อ่ะพี่ก็กดเลย แล้วก็ตอบก่อน
อ่ะคิดว่า
ดูจากความเป็นไปได้เฉยๆนะจากแบบบุคลิกของแต่ละคนในทีมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีเจฟ
อุ๊ย
เจฟ
ชอบก๊อปปี้
อุ้ยอย่านะ อย่าทำแบบนี้นะ
ตอนนี้วิเคราะห์ยังไงของเมย์
ขโมยนกมาเลย
ตอบว่า
ตอบฮิมค่ะ
ทำไมถึงตอบว่าเป็นฮิม
เด็กผู้ชายมันอาจจะมีช่วงวัยหนึ่งที่เหมือนแบบไม่เอาอะไรเลยอะแล้วพ่อแม่ฮิมดูไม่เข้มงวดกับฮิมมากดูเป็นแนวนั้น
ถ้าเป็นมอสมอสจะตอบว่า
ถ้าสมมติว่าไม่ใช่พี่นายอ่ะอาจจะแบบพีคๆไปเลย
พีคโอ้
พี่นายกับเจฟ
หนูขอแหวกแนวไปละกัน พี่เมย์ค่ะ พี่เมย์เขามีเรื่องอะไรที่มันรู้สึกขัดกับตัวเขามากในปัจจุบัน เช่นแปรงเรื่องแปรงฟัน <laughs> นี่แหละมันคือเรื่องที่พีคมาก
เดาเป็นเจฟแล้วกัน
เลยคิดว่าน่าจะเป็นเจฟใช่ไหมที่ติดศูนย์แบบตัวคนหนึ่งฮิมคนหนึ่งเจฟนะ
ใช่
โอ้ก็เลยพี่แม็ก
มีสิทธิ์มะ
ใช่ไอบีไม่ใช่ไอบีขยันมีความเป็นพี่แม็กอยู่อาจจะเป็นช่วงที่นางมัวแต่แบบห่วงสวยอะ
ติดผัว
แต่งหน้า
เลยตอบว่า
พี่แม็กค่ะ
โอเคนุกตอบแม็กกี้เนาะและเมย์ตอบว่าฮิม
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทิกทักเป
คือว่าตอนมัธยมอ่ะม.4 ม.5 นายแบบว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยก็คือเรียนศิลป์คำนวณปีละ4ตัวนายก็ติดเลยม.4 ม.5 ติดศูนย์แล้วก็เวลาตอนสอบอ่ะพวกข้อสอบอัตนัยอะครับประมาณ 95% เลยส่งกระดาษเปล่าแล้วก็มีครั้งหนึ่งประมาณว่าเคยแบบจะตั้งใจทำแล้วพอไปสักพักหนึ่งเพื่อนที่มันแบบออกไปก่อนแล้วอ่ะมันก็ถามผมว่าแบบว่าเฮ้ยมึงนั่งทำอยู่อย่างเงี้ยมึงทำได้เหรอผมก็คิดไปคิดมานั่งไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าแต่ตั้งแต่นั้นนะครับก็เลยแบบว่าเทเลยคณิตศาสตร์ทีเนี้ยเหมือนว่าพอม.6 อ่ะอาจารย์ก็ว่าแบบคงแบบทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าสอบซ่อมกี่ครั้งก็สอบไม่ได้อาจารย์ก็เลยให้ไปเสิร์ฟน้ำวันก่อตั้งโรงเรียนนะครับก็ไปเสิร์ฟน้ำตามโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็8ตัวมันก็ได้1ทุกตัวเลยประมาณนี้ครับ
แล้วนะ
คนที่เราไม่คิด
อีกแล้วนะ
ตอนแรกว่าจะตอบพี่นาย
แต่ก่อนนางเกเรมากนางส่งมานางเป็นคนที่ส่งวีรกรรมมาเยอะที่สุดนายจ้ะ
อุ้ยไอ พี่อีกแล้วอ่ะคนเนี้ย
แต่เขาก็คือทุกวันนี้เขาก็แบบรับผิดชอบเนาะอันนั้นเป็นอดีตในวัยเด็กคนเราอาจจะเคยผ่านมานะ
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทิกทักเป
ใครกันในทีมตู้ซ่อนหมีที่เคยเอาขันน้ำวางเป็นกับดักบนประตู
ดักบนประตู
ห้องน้ำ
ขำเรื่องตัวเองเหรอ
อันนี้
เฮ้ยแต่นี่มันต้องเป็นเด็กที่มันแบบต้องตั้งใจแกล้งใครปะหรือแบบบอมบอใครก็ได้เหรอ
ฮะ
บอมเหมือนกูคุยอีกอย่างนะมึงคุยอีกอย่าง
มีความเป็นฮิมได้อีกแล้ว เวน
เฮ้ยแต่แบบดูเป็นการแกล้งแบบเกรียนๆอ่ะนี่ความรู้
มีความเกรียนใช่
อุ้ยเรื่องมันพีคจริงเนาะน้องว่าเรื่องตัวเอง soft ไปเลยนะ
อันนี้แกล้งอ่ะ
น้องว่าอาจจะเป็นพี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์อ่ะกลับตัวกลับใจแล้วแต่ก่อนอาจจะเป็นคนแบบดื้อ เพื่อนแอบไปวางกับดักผู้หญิงที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้มันคุ้นๆน่ะ
จริงเหรอ
คือคนเนี้ยเขาเคยเล่าว่าเขาเคยมีปัญหากับ
มึงคุยกับใคร
เพื่อนแล้วก็เพื่อนเขาหรือเขานี่แหละเอาน้ำไปสาดใส่ศัตรู
เอาจริงๆนะถ้าพูดแบบผู้ชายทีมเราอ่ะพี่ฮิมเติร์กเบนเป็นใครก็ได้
อะไรที่เป็นเรื่องเกรียนๆ3คนนี้สินเสมอกัน
สามคนนี้เป็นใครก็ได้
อ่ะ
อุ้ย ตอบ
ตอบไปเลยพี่เมย์อยากตอบอะไรที่มันฉีกตรงข้ามไป พี่เมย์ดูเรียบร้อยเงียบแต่ก่อนอาจจะสุดโต่งก็ได้
อาจจะแสบมาก่อน
ดิฉันขอตอบค่ะ
ตอบว่า
ผู้หญิงคนนั้นคือพี่ใบตองค่ะ พี่ใบเคยเล่าว่าเพื่อนนางอ่ะแกล้งคนที่มามองจิกพี่ใบหรือคนที่ด่าพี่ใบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอาน้ำแบบเทใส่อย่างเงี้ย
เอาเลย
นี่ตอบเติร์กอะ
คนเดียวกันเลย
เอ้า เติร์กมันก็เหมือนตอนที่มันแบบเอาตุ๊กแกไปติดตรงเพดานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแกล้งคนอะ
มันเป็นคนแบบนั้น
แล้วไม่มันทำเสร็จแล้วมันก็คงเปิดประตูห้องน้ำนะมาเฮ้ยเป็นไรเปล่าอะ
ของแม็กกี้คิดว่าน่าจะเป็นใคร
น่าจะเป็นผู้ชาย
ทำไมถึงเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงตัวไม่ถึงไง กูไม่ถึงกูไม่ทำแล้ววิธีนี้
มึงเก้าอี้ก็มีนะ
เราตัดผู้ชายทิ้งเลยเพราะว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ย
ผู้ชายไม่น่าผู้ชายไม่น่า
ผู้ชายไม่น่าแกล้งผู้ชายก็จะฉี่ใส่ กัน
พี่ฮิมแล้วกันค่ะ
ทำไมถึงตอบว่าฮิม
มันดูเกรียนๆนะพี่ดูแกล้งอะไรแบบ
แล้วสองคนนี้เขาก็มี bonding อะไรบางอย่างที่มึงคบกันได้ดีเลยแหละแต่ว่ามึงต้องเป็นคนคล้ายๆกันน่ะ
สินเสมอกัน
อาจจะเป็นอีเตอร์มันก็ดูซิมมันก็
น้อยมาก
อีเตอร์ก็มีมุม อาจจะแบบแม่เอ้ย แล้วก็พอทำอะไรผิดปุ๊บ ใครทำวะ
นี่ตอบพี่ใบใช่ป่ะอ่ะงั้นตอบอีมอสไม่รู้รู้สึกว่ามันจริตแบบเนี้ยมันน่าจะต้องเป็นแบบอ่ะกระเลยทุยหน่อยแหละ
มัน
หรือแบบหมันคงหมันเคี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอมไว้สักหน่อย
แท็กโทคะเปะอึกคัก อิกคักเปะ
เบนจ้ะ
มันจะต้องตัวสูงหน่อยเปล่า
เบนจ้ะ
เขาผิดหมดเลยอ่ะ
ทำไมมึงทำตัวแบบนั้นนะ
เหมือนแบบดูอ่านการ์ตูนเนี่ยนินจาฮัตโตริอะไรเงี้ยที่มันแบบชอบวางกับดักอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็แบบอยากลองดูก็แบบวางไปเลย4 ห้องอ่ะ
4 ห้องเลยเหรอ
เด็กเว้ย
ใครปวดขี้วิ่งมามึงต้องเปียก
มึงเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอเนาะ
มันไอ้นี่ใช่ไหมใส่ขันใส่น้ำแล้วก็วางไว้แบบเหลื่อมๆอย่างเงี้ยเปิดประตูไว้นิดนึง แล้วเผื่อใครมาเปิดมาก็จะโดนยังค้างไว้อยู่เลยมั้งตั้งแต่ป .4 อ่ะ
ป.4 ด้วยเหรอ
ก็คือคิดจะทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่ประถมมาคิดดูแล้วกันว่าเป็นคนแบบไหน
แท็กโทคะเปะอึกคัก อิกคักเปะ
ใครกันในทีมตู้ซ่อนหมีที่ชอบต่อยตีเป็นประจำแม้ว่าจะแพ้ทุกครั้งแต่ก็ยังสู้ขาดใจ
พี่ตอบเลยเหรอ
ตอบเลย
อุ้ยอยากตอบเหมือนกันอะอยากตอบใคร
ตอนแรกคิดเรื่องเหมือนกันว่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าแต่ว่าแบบถ้าเป็นผู้หญิงอะ
ผู้หญิงต่อยเหรอ
พี่ชายดูกากันไหม
จับหูจับหู
1 2 3ต่อยตีประจำเหรอทำไมรู้ป่ะมันนึกภาพเป็นแบบเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่แบบโดนดันหัวไว้แล้วก็ อย่างเงี้ย
ต่อยไม่ถึงอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ฮิม
ทำไมถึงตอบว่าเป็น
พี่ฮิมมันหัวร้อน
พี่ฮิมเคยได้ยินเขาเล่าให้พี่ใบฟังว่าเขาเคยไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเขาไปตีกับใครไม่รู้นางบอกว่านางมีคนเดียวแล้วแก๊งนั้นน่ะ10 กว่าคนเลยมารุมนางนางก็รู้ตัวนะว่านางแพ้แต่นางก็สู้ยิบตา
อ่ะ
วิเคราะห์แบบรวดเร็วเลย
มีสิทธิ์นะ
ยังไงไม่ตอบผู้ชายแน่นอนเพราะคิดว่าแบบผู้ชายไม่น่าจะเอาเรื่องต่อยตีมาเป็นแบบวีรกรรมของตัวเองอาจจะเป็นเรื่องที่มันแบบมันดูธรรมดาดู basic ไปคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วพี่ทรายมี look ที่มันแบบ
ห้าว
ห้าว
ตอบว่า
พี่ทราย
ด้วยความ fierce fierce ของนาง
ใช่
พี่นึกถึงใคร
อีมอส มันน่าเอ็นดูอ่ะมันมีความแบบสู้ไม่ถอยอ่ะซึ่งมอสน่าจะเป็นคนมี character แบบนั้น
ช่วยวิเคราะห์ไหมพี่ว่าหน้าใครเหมือนโจรนะ
เนี่ย
อุ้ยผมไม่เลือก นะ
หนูว่าเรื่องเนี้ยมันไม่น่าเป็นผู้ชายผู้ชายมันง่ายไปผู้หญิงก็ไม่ใช่จะเป็นแบบ feel แบบพอสอนอสอหนูสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ
ตอนแรกในหัวคิดเป็นพี่ฮิมเพราะว่าพี่ฮิมนางสู้สุดใจมากนางจะไม่ยอมแพ้ ใช่
ก็เยอะแข่งกับอีบี
ใช่งั้นตอบไปเลยพี่ฮิมถ้าย้อนกลับไปคลิปที่เราเล่น Squid Game กัน ฟุตที่ออกไปมันเห็นแค่ครั้งเดียวใช่ไหมแต่จริงๆเขาชักก็เยอะกันหลายรอบมากเพราะว่าพี่ฮิมแพ้แล้วแพ้อีกแต่ไม่ยอมแพ้
ตอบฉีกไปเลยฟิลเอาไม่แน่ตอนนี้มันโตกันหมดแล้วไงเด็กๆเราก็อาจจะมีวีรกรรมอะไรที่ก็แบบคาดไม่ถึงก็ได้
หรือนางอาจจะเคยโดนแกล้งแล้วนางก็สู้
ใช่ก็แบบมันก็สู้ต่อให้แบบสู้ไม่ได้ก็สู้
อาจจะเป็นคนข้างๆหนูก็ได้ขอไปที่อีมอสค่ะจำได้ไหมวันที่เราเล่นบอร์ดเกมกันเราเล่นบอร์ดเกมกันอยู่ที่ออฟฟิศมีคนนึงพี่มันมีคนจะมีเรื่องกับหนูหนูจะต่อยกัน นางอะตัวเซียมตัวดีเลยแหละ
คิดว่านางก็เป็นตัวแสบคนนึงเหมือนกัน
ใช่
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทักเป
มอส มอส
คือแบบพอเราเป็นตุ๊ดอะเราชอบโดนแกล้งตีครั้งแรกคือตอนป .2 ตอนป .2 ก็คือเหมือนแบบเลิกโรงเรียนแล้วแล้วก็หยิบรองเท้าลงมาเพื่อมาวางไว้ชั้นล่างสุดมาใส่แล้วก็มันมีเพื่อนคนหนึ่งอ้วนๆอะชื่อตั้มจำได้มันก็แบบเอารองเท้ามาแบบเขวี้ยงแรงๆอะแล้วมันก็หนีไป พูดภาษาเหนือแล้วเราก็เหมือนเราก็พูดว่าแบบว่าพี่เป็นวอกยังไงที่ไหน มันก็คงแบบว่าไม่พอใจเราก็ไม่พอใจอะไรเงี้ยมันก็เลยถีบเราอย่างเงี้ยเราน้องก็จะเอาหมัดสู้แล้วมันก็ชกท้อง เลย ก็ร้องไห้แล้วคนที่สองก็คือซีเกมนี่ตอนป .5
จำชื่อทุกคน
แต่คนสุดท้ายตอนป .6 น่าจะด่าพ่อด่าแม่กันนี่แหละคือสู้นะเป็นคนแบบสู้แบบยังไงก็ขอได้ตีอ่ะแต่แพ้หมดเลย
พี่อยากรู้ว่าเวลาที่เราตีแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราแพ้วะ
ถ้าเป็นเด็กอ่ะใครร้องไห้ก็คือแพ้นะพี่
ใครแบบใครไม่ไหวก่อนอย่างงี้ใช่ไหม
กูไม่มีอะไรจะพูดละ ไอ้แต่ละคนทำไมมันพีคจังวะ
ทำไมนิมิตฉันมันแม่นจังอ่ะ
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทักเป
เรื่องต่อไปวีรกรรมนี้มีเจ้าของเรื่อง2คนตอบใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะใครกันในทีมตู้ซ่อนหมีที่สารแน่ไปดูเพื่อนตบกันจนโดนตำรวจรวบขึ้นโรงพัก
ขึ้นโรงพัก
ชอบเขามาใช้คำว่าสารแน่
กระเทยแน่ เรื่องนี้หนูรู้
กูใช้เขาใช้คำว่าสารแน่
ทำไมอะไรแบบนี้มันดูเป็นทรายก็ไม่รู้ว่า
หนูเคยได้ยินเรื่องเนี้ยจากพี่แม็กกี้
เออว่ะ
พี่แม็กกี้เขาบอกว่าอะไรรู้ปะเหมือนนางอะไปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกลับบ้านดึกหรือเปล่าแล้วตำรวจรวบไป
สองคนด้วย
บีชอบไปดูเขาตบบีจะไม่
ตัวดีเลย
จะไม่ใช้ความรุนแรงแต่จะชอบไปดูชอบแบบไปเสี่ยมด้วยไปอะไรด้วย
เป็นไทยมุง
ไทยมุง
หนึ่งในนั้นคือบี
มันเป็นป้าข้างบ้านที่แบบมึงเขาตีกันดูดิดูดิอย่างเงี้ย
ยื่นหน้าไปเสือกแล้วแบบตัวเองซวยอ่ะทำไมมีความเป็นทรายก็ไม่รู้ตอบทรายค่ะ
เลยตอบทรายใช่ไหม
แต่หนูจะไม่ตอบพี่แม็กอันนี้หนูให้พี่หนูจะตอบพี่มอส
มันจะต้องเป็นความแบบเป็นกระเทย
คิดว่าต้องเป็นกระเทย
ถ้าดูตามคลิปสถิติมาลงกันในโซเชียลสมัยก่อนอ่ะจะเป็นชะนีแล้วอีคนที่อยู่ล้อมวงอ่ะคือกระเทย ตบพี่ตบเลยใส่เลย
ต้องแบบกัดออกกัดออก
นี่มีเรื่องกับนี่หรอนี่ตบกับนี่นี่กระเทยอ่ะต้องไปดูกระเทยไม่ตบขอตอบว่าเป็นพี่มอส
พี่มอสใช่ไหม
ไอ้เจฟก็เป็นอีกตัวหนึ่งพี่มันชอบเสียมพี่เอาเลยเขาตบกันนะผมอยากดูเอ้ยพี่เอาไงอ่ะ
ตบกันนะ
อีเจฟจะไปดูชะนีตบกันเหรอ
พี่ผู้ชายชอบดูชะนีตบกันนะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นปะ
อุ้ย
พี่ผิดแน่นอนข้อนี้
ตอนแรกหน้าไอ้บีลอยมาเลยเพราะมันชอบไปยุ่ง
ความมา
บ้านมีความ
ใช่ตอนแรกก็นึกถึงบีเหมือนกัน
แต่พอพี่เมย์พูดทรายปุ๊บเชี่ยจริงด้วย
แต่อย่าลืมนะมีสิทธิ์สองคน
พี่แม็กไป
ตอบว่า
พี่แม็กกี้
เอาไม่คิดว่าเป็นหนูบ้างเหรอหนูจะพูดเลยนะ
ไม่รู้นี่ก็เชื่ออุตส่าห์เชื่อน้องนะจากสิ่งที่มันเล่าว่ามันว่าพี่แม็กเคยแบบถูกตำรวจรวบอ่ะหรือว่าอีบีวะอีบีดูน่ารวบกว่าอีก
ตอบค่ะ
ต่อไป
บีค่ะเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเรา
แล้วจริงๆนะบีกับทรายอาจจะไปเจอกันในโรงพักเดียวกันนั้นเลยก็ได้ด้วย
ห้องขังเดียวกัน
ใช่อ่ะ
หรือจะมึง
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนได้ไหมเป็นอีบี
ตอบว่าบีทำไมถึงเปลี่ยนใจจากแม็กกี้เป็นบี
ดูหน้ามันแล้วตำรวจหน้ารวบกว่า มันดูแบบมันดูพิเรนด้วยแหละอีบีอ่ะชอบทำอะไรแปลกๆ
แม็กกี้และทรายจ้ะ
ว้ายใช่เหรอ
เป็นเรื่องที่เหมือนแบบรุ่นน้องเขามีเรื่องแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบให้เพื่อนเราไปเป็นแบ็คแล้วเราก็รักเพื่อนไงเพื่อนไปไหนอ๋อเอาไปด้วยดิไปด้วยก็ไปยืนอยู่เฉยๆนั่นแหละสถานที่คือวัด อีแบบแล้วแบบอี ด้วยสถานที่มันเป็นวัดเนาะคนเขาก็แจ้งตำรวจจริงเขาจะรออะไรแป๊บเดียวนั่นแหละตำรวจมาเป็นคันรถเลยเราก็ขึ้นกระบะเราก็บอกให้มันไปความพีคคืออีคนขับรถที่มันขับมารับอ่ะมันไปสอนเพื่อนอีกคนนึงขับรถ และอีนั่นก็แบบสมกึกสมกักตำรวจมาไปไม่เป็นเหมือนกัน
ตอนที่ขึ้นกระบะคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยคือคนที่ขับไม่เป็น
ขับไม่เป็นสรุปก็คือไม่รอดตำรวจก็คือมารวบแล้วก็นั่งรถกระบะตำรวจไปแบบอายมากต่างจังหวัดอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ไงเราก็แบบช่วงเลิกเรียนเนาะรถมันก็จะแบบพลุกพล่านอย่างเงี้ยเราโหแล้วนั่งผ่ากลางตลาดไปเลยอ่ะ
คนก็เห็นหมด
เห็นหมดเลย
ให้แม็กกี้เล่าของแม็กกี้ก่อน
เพื่อนตบกันหนูไม่รู้ว่าสาเหตุมันทะเลาะกันเรื่องอะไรหนูก็แบบมึงจะไปตบใช่ป่ะเราต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่มมึงตัดเล็บเล็บมึงต้องแบบเป็นแหลมไว้จิกนี่คือเรื่องจริงของการตบ มึงต้องจิกมันได้ที่ตบก็คือแถวโรงเรียนมัน ก็
ไปถิ่นเขา
ไปถิ่นเขาเพราะสวยแต่ว่าเราเห็นว่าเราไปกันเยอะไงไปเสร็จปุ๊บมึงมันไม่ให้ตบกันแบบตรงนี้แต่มันให้ไปตบกันแบบหลังซอยอะไรเงี้ยไม่มีคนสักแป๊บนึงรถตำรวจมาแล้วเราไปถิ่นเขาอะไอ้เจ้าของถิ่นอะพี่โรงเรียนนั้นอะหลบได้หมดเลย
เขารู้ทางหนีทีไล่ไง
แล้วทางพวกหนูอะตอแหลไม่เนียนเขาก็เลยแบบอ่ะขึ้นกระบะขึ้นกระบะให้หมดเลยโรงเรียนอะไรเนี่ยขึ้นแม่มารับก็คือโดนเทศตั้งแต่สอนอพี่ยันแบบว่าวิ่งวิภาวดีเนี่ยทั้งเส้นเลยกลับบ้านค่ะแม่หนูจะไม่ทำแล้วหนูสัญญานะ
คลิปเนี้ยทั้งคลิปต้องขึ้นเลยนะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเลียนแบบ
ไม่น่าเลียนแบบแต่ว่าเราก็เอาความจริงมาเล่าให้ฟัง
แท็กโทะทะเปะตึกทักตึกทักเปะ
ใครกันที่มีวีรกรรมสมัยเรียนเป็นเจ้ามือเปิดบ่อนตั้งวงไพ่เล่นในโรงเรียนจนอาจารย์จับได้
ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน
แน่เลยใช่ไหม ใช่ไหมพูดมา
หนู
เพราะข้อนี้ตัดกูไปได้ง่ายเลย
มัน
จริงๆอ่ะไม่เคยเห็นว่าไม่เคยเล่นไพ่
ถ้าตอบบีมง่ายไปปะวะ
พี่ใบค่ะ หนึ่งพี่ใบชอบเล่นไพ่มากทุกคนแล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนแค่นั่งเล่นไพ่บวกกับความเป็นเจ้ามือ
เอาจริงๆนะขอตอบเลยเท่าที่แบบตั้งวงกันมาพี่แม็กชอบเล่นแต่พี่แม็กอะ
กูไม่ค่อยเล่นไพ่กูไม่ค่อยเล่นไพ่แต่ตำรวจมามึงอย่าพูดว่ากูเล่น
คนที่สองคือบีและคนที่สามที่แบบพลาดไม่ได้เลยอะพี่ใบ
อุ้ย
พี่ใบชอบ
หนูคิดว่าเป็นพี่แม็กกี้เพราะว่าตอนมัธยมอ่ะส่วนตัวถ้าอยู่โรงเรียนอ่ะเขาไม่ให้เอาไพ่เข้าโรงเรียนอยู่แล้วแต่พี่แม็กกี้เขาเรียนสายอาชีพเขาจะไม่เคร่งเท่า
ข้อนี้เลยตอบพี่ใบแล้วกันมันดูแบบ
มันดูซาน
พี่ใบอ่ะ
มันดูซาน
ดูว่าคนอย่างพี่น่าจะแบบเปิดบ่อนที่โรงเรียนได้
ใช่
มา
เป็นเจ้ามือเพราะว่าอะไรรู้ว่าเงินแน่น
เลยจะตอบว่า
ตอบพี่แม็กกี้ค่ะ
เพราะนางก็เป็นหนึ่งในวงไพ่ปัจจุบันของเราเหมือนกันและเมย์ตอบว่า
หนุกค่ะ ทุกอย่างที่เขาบรรยายถึงพี่ใบก็คือตัวเขาเช่นกัน
คือถ้าจะมีชะนีสองคนที่อยู่ในวงไพ่คือกูกับนุกค่ะ
อีนุกถ้าพูดถึงเรื่องปอกดงปอกเด้งอ่ะมันมีไม่กี่คนที่เล่นเป็นหนึ่งในนั้นคือนุกที่เล่นเป็น
อีนุกเห็นแบบ
อีนุกเล่นเป็น
ใครเปิดวงไพ่เมื่อไหร่มันเล่นตลอดนะ
ใช่
ตอบบี เคยเห็นมาเล่นไพ่แล้วแบบดูการเล่นของมันแล้ว3,000,000%เสียงดังสุดในวงแล้ว
จากในวงแล้วใช่ไหม
ใช่
เราเป็นเจ้าด้วยนะ
แท็กโทะทะเปะตึกทักตึกทักเปะ
บีเบอร์เรอร์จ้า บีเบอร์เรอร์จ้า
หรอ
นางเปิดบ่อนมาตั้งแต่เด็ก
ก็นั่นแหละก็เป็นเจ้ามือวันนั้นแล้วตอนเย็นอ่ะมันแบบเขาจะเรียกนักเรียนทุกคนอ่ะไปสวดมนต์เราด้วยความที่แบบโรงเรียนหนักมามึงเปิดบ่อนเธออยากหาเงินตอนมัธยมอ่ะส่วนตัวถ้าอยู่โรงเรียนอ่ะเขาไม่ให้เอาไพ่เข้าโรงเรียนอยู่แล้วเราเล่นไปเล่นมาอาจารย์ขึ้นมาอาจารย์ขึ้นมาอยู่อย่างนี้เลยนะ กำลังสับอย่างนี้เลยอาจารย์มองลงมาอย่างเงี้ย กำลังสับ
ตอนนั้นอยู่ชั้นอะไร
ม.5 ด้วยความที่สัญชาตญาณความเป็นตัวรอดใช่ปะก็เอาผ้าคลุมบึ้ม อาจารย์เล่นทำอะไรกันอ่ะเปล่าค่ะแต่อาจารย์รู้นะว่าเล่นไพ่อย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าเปิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เปิดผ้า
ขึ้นมาก็เจอไพ่ก็ยึดเงินไปหมดเลยยึดเงินไปใส่กองกลางของห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนตีคนละทีสองที
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทักเป
ใครกันในทีมตู้ซ่อนหมีที่เคยเอาถุงตดไปปาใส่ห้องอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ
อุ้ย
ผู้ชายอะไรแบบเนี้ยต้องผู้ชายทำ ถุงตด แล้วมันไม่หายเลยนะเอาจริงถุงตดอ่ะ
มันดูเป็นได้ทุกคนน่ะ
อย่ามาทำเนียนพี่แม็กแน่นอนเลยมั้งเนี่ย
ไม่คงไม่เอาถุงอะกูตดเลย
ถุงตดไปปาใส่ห้องพักครูเหรอ
คนแบบเนี้ยมันมีไม่กี่คนในทีมหรอกหนึ่งเบนสองเติร์ก
ทำไมสองคนนี้มันล้างตำแหน่งอะไร
มันทำอะไรแบบเนี้ย
พี่ชายหรือเปล่า
กูไม่เล่นสกปรก
รู้สึกลนๆยังไงไม่รู้ว่ารู้สึกแบบว่าบ่ายเบี่ยงไปทางผู้ชายเลยอ่ะ
ขอดาว เป็นไอ้เบ้นค่ะรู้สึกว่าผู้ชายอ่ะที่ชอบเล่นพีเล่นแสบๆแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไม่กี่คน
นึกว่าเติร์ก
บ้องแบว
นุกตอบว่า
เติร์กใช่ไหม
เติร์กนะอ่ะส่วนเมย์
ขอฉีกไปที่เจฟก็แล้วกัน
จริงเหรอโอ้โห มันมั่นว่ะ
พี่เมสไตล์ไมเซ็ตค่ะ นางเรียนศิลป์ฝรั่งเศสเกี่ยวกับภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเรื่องตดๆก็น่าจะเป็นนางเพราะนางชอบตด
ไม่เคย
เสี่ยงไปเลยพี่ฮิมดีกว่าตอนแรกมองไว้2คนก็คือเป็นพี่เติร์กพี่เติร์กอาจจะแบบตามเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็พี่ฮิมเนี่ยอาจจะเป็นถ้าเป็นพี่ฮิมน่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีเลยแหละ
แต่จริงๆ3คนนี้คือไปทางเดียวกันหมดเลยนะไอ้เบนไอ้เติร์กไอ้ฮิมเนี่ย
อีเจมันดูมันแสบนะมันมีเป็นเด็กแบบดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าก็มีความกวนส้นตีน น่าจะมีความเป็นไปได้
คิดว่าอีเติร์กมันน่าจะแสบอะไรแบบอย่างเงี้ยที่แบบน่าจะแกล้งอาจารย์หรือทำอะไรให้มันดูแบบพี่เล่นหน่อย
พี่ฮิมอะชอบแคะนู่นแคะนี่มาดมชอบตดชอบอะไร
สกปรกเหรอจะบอกว่าสกปรกเหรอ
แท็กโทคะเปตึกทักตึกทักเป
เติร์กจ้า เติร์กจ้า เติร์กจ้า
เด็กยังไงโตขึ้น ไม่เปลี่ยน
เหมือนเดิมปะ
ตอนนั้นก็เหตุเกิดตอนม.ปลายเนาะแล้วก็คืออาจารย์คนนี้เขาเพิ่งเข้ามาแล้วตอนนั้นเขามาสอนห้องเราแล้วพออาจารย์เข้ามาสอนใช่ไหมเขาก็จะแบบดูไม่ค่อยชอบพวกกลุ่มเราไม่ใช่แก๊งนะเป็นกลุ่มเวลาถามอาจารย์ก็จะกวนตีนใส่อะไรเราก็แบบไม่โอเคว่ะวันรุ่งขึ้นเงี้ยก็เลยเพื่อนก็เลยซื้อถุงตดมาเลยแล้วก็แบบตอนกลางวันเพื่อนก็ชวนแล้วว่าไปดีกว่าไปห้องอาจารย์เนี่ยแล้วเอาถุงตดไปโยนดีกว่าผมก็ทำหน้าที่เป็นแบบ
ดูทางเหรอ
ดูทางแล้วเปิดประตูห้องแล้วเพื่อนโยนเข้าไป
แล้วมีนักเรียนในบ้าง
มีนักเรียนชั้นไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนักเรียนก็คือใครมันคือซวยไปด้วยเลย
ต้องดมทั้งหมด
แล้วก็
ห้องแอร์หรือเปล่า
ห้องแอร์
โอ้โห
แล้วก็ทำแบบนั้นอยู่หลายรอบ
หลายรอบด้วย แล้วเขารู้ไหมว่าแบบ
ไม่รู้
จริงเหรอ
ใช่คือเราทำแล้วเราก็วิ่งเลย
แท็กโทคะเปตึกทักตึก
เรื่องนี้เป็นวีรกรรมของใครในทีมนะที่เคยแอบปีนรั้วโรงเรียนสั่งหมูปิ้งด้วยความหิวจนครูจับได้บอกให้ลงมาก็ไม่ยอมลง
ทำไมอ่ะแค่ปีนรั้วโรงเรียนไปซื้อหมูปิ้ง
อุ้ยเอ็นดูอ่ะอุ้ยมีความเป็นไอ้นุกเหมือนกันเนาะมันดูมันเวลามันหิวมันก็ดูทำทุกอย่างดีอ่ะ
ไอ้นุกใช่ป่ะ
โอ้ย
จนครูจับได้
อยากตอบเลยอ่ะ
แน็กเลยชอบหิวชอบกินกินอย่างเดียวไม่พอนะต้องมีหลายอย่าง
อีบีหรือว่ามึง
หนูปีนไม่ได้แต่ว่าใหญ่ รั้วมันสูงพี่
เหมือนพี่ปอเหมือนกัน
เรื่องอะไรแบบนี้ขอไปที่น้องบีเลยจ้ะ มีของกินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ซวยด้วยของกิน
นี่ยังปักใจเป็นไอ้นุกอะ
เรื่องกินใช่ไหม
เรื่องกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ดูแบบเดี๋ยวกูไปเอาเองอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นคนชอบหิวชอบชวนและกินเยอะคือชี
ขอเป็นเอฟิลแล้วกันมันเป็นเรื่องที่น่ารักกุกกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นชีก็ได้
ในหัวเมื่อกี้คนแรกที่ลอยมาคือมอสนางชวนหนูไปซื้อหมูปิ้งไงหนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นนางหรือเปล่าแบบหิวด้วยแล้วก็อยากกินหมูปิ้ง
เลยจะตอบว่า
มอ
สนะ
จริงๆหนูเลงว่าที่อีบีมันหิวพี่มันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่หิวโหยเก่งใช่ปะ
แป๊บนึงนะบีเนี่ยเราจะปีนรั้ว
ก็ใช่ไงเดี๋ยวพอตอนแรกเลงที่อีบีแต่พอแบบปีนรั้วปุ๊บแบบโอ้ยไม่ได้ว่ะ
นี่ยังปักใจเชื่อว่าเป็นไอ้นุกละกันไม่รู้เรื่องกินมันดูพยายามดีอ่ะมันดูไม่อดทนมันดูแบบฉันจะกินให้ได้
มันดูจริงจังแล้วโมโหพร้อมโมโหหิวทุกเมื่อ
ใช่ก็เลยรู้สึกมันน่าจะแบบพร้อมทำอยู่
อาจจะเป็นอีมอสในทีมเราอ่ะจะมีคนที่แบบตัวเล็กกระทันรัดปีนรั้วได้กี่คน
เมื่อกี้คิดว่าบีแต่พอมีการปีนรั้วเลยเปลี่ยนใจ
ปีนรั้วแต่ถ้าแบบเรื่องหิวโหยอยากกินหมูปิ้งคืออีบี
แท็กโทะทะเปะตึกทักตึกทักเปะ
ก็คือวันนั้นหิวไงหิวแล้วก็มาสายทีนี้ประตูโรงเรียนมันปิดหมดแล้ววันนั้นก็เลยตัดสินใจเอาบันไดอะมาพาดก็เลยค่อมบนหลังกำแพงโรงเรียนอะแล้วก็สั่งหมูปิ้งกินปรากฏว่าครูมาเจอครูฝ่ายปกครองมาเจอก็ว่าให้ลงมาปีนลงมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบรู้อยู่แล้วว่าไงก็ต้องโดนอะก็เลยตัดสินใจแบบว่าจานขอ กินให้มันเสร็จก่อนแล้วกันค่อยลงทีเดียววันนั้นลงไปก็โดนทำโทษค่ะ
ปอจ้ะ
เฮ้ยปอเหมือนกัน
เห็นมานางมาแล้วจริงๆนางมาแล้ว
ไอปอมันเป็นคนแบบดื้อนะกล้าเถียงนะคือครูตามลงมามันก็ไม่ลงมันก็คือกินอยู่ข้างบนเลยก็คือกินอยู่ข้างบน
ไม่ยอมครูเป็นคนไม่ยอม
ก็ไม่ลง
ความปีนเนาะมึงใส่กระโปรงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อีปอทำได้ทุกอย่าง
แท็กโทะทะเปะตึกทักตึกทักเปะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับ challenge นี้
พีคเนาะ
พีค
แต่ละคนก็
คือเหมือนแบบพอเฉลยมาแล้วแบบฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
สนุกดีเนาะ
นี่ชอบ
มันเหมือนแบบได้รู้จักตัวตนกันมากขึ้นอ่ะแล้ววีรกรรมวัยเด็กมันเอามาลิงก์อะไรกับตอนโตได้บ้างบางอันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็คือยังตกค้างอยู่บางคนก็คือเปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
สนุกอะครับ เหมือนแบบว่า ได้รู้เรื่องที่แบบไม่คาดคิดเนาะว่าแบบแต่ละคนจะแบบทำกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันทำให้นึกถึงตอนเราเด็กๆเหมือนกันเนาะว่าแบบเราก็เอ้ยเหตุการณ์แบบนี้เหมือนเราก็เคยเจอนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบดีแบบได้ดูวีรกรรมแล้วความแสบแต่ละคน
ใช่
ซึ่งบางคนก็ยังเป็นอยู่นะคะเช่นเจ้ามือไพ่ก็เป็นอยู่อะไรอย่างนี้
บางคนก็คือเป็นวีรกรรมตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
อยากจะบอกอีกนิดนึงว่าคอนเทนต์เนี้ยใช้วิจารณญาณด้วยไม่ควรทำตามนะ
ความรุนแรงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี
บางทีเราทำมาด้วยความไม่รู้ความเด็กใดๆหรือว่าแบบ
แต่มันแชร์เป็นประสบการณ์กันไป
รู้ป้าเกิดอะไรขึ้นเส้นเลือดไม่โดนเส้นเลือดไม่โดนดูดิ
มันรันตรงนี้
มันกินเนื้อไปเลยอ่ะ
สวัสดีจ้าน้องใหม่เหรอ
น้องใหม่ค่ะเพิ่งมาสมัครเมื่อวานเอง
อย่าแรดนะอย่าแรด
รู้ว่าโรงเรียนนี้พี่คุม
โอ๊ย
จากที่มึงไม่มีแค่แขนคราวนี้มึงกลายเป็นศพไปเลย
โอ้ยอุ้ยไม่เหมือนโดนตัดเนื้อเลยอ่ะมันโดนเนื้อเลยอ่ะ
ไม่โดน
มีตกแล้วน่ะ
โอ้ยพี่
จะช่วยลูกคุยมันจะตก
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทท้าเทตึกทักตึกทิกทักเทตึกทิ้งทิ้งชักเทงทักเทงตึงเทงทักเทงทักเทงเทงเอ๊ะเอ๊ะทิกแท็กโทท้าเท